สวัสดีค่ะ วันนี้จะเล่าเกี่ยวกับ เรื่องผู้บ่าวไทบ้าน มาแซวมากวน สาว ครูฝึกสอน เมื่อครั้งที่ครูหมูไปฝึก ประสบการณ์เป็นครูฝึกสอนที่โรงเรียนบ้านหนองเม็ก กับเพื่อนๆของ กลุ่ม ครูบ้านนอกที่พ่อจรูญ จัด พ่อจรูญหรือท่านอธิการบดีราชภัฏอุดรธานี ในปัจจุบันนี้ ท่านเป็นอาจารย์นิเทศตอนสมัยนั้น สมัยปีสอง นี่ก็เรียนจบมศ3ต่อครูปี1ปี2ปี2ก็ได้ออกไป ฝึกสอน ครูหมูก็เลือกไปฝึกสอนบ้านนอก ก็ได้ไปที่อยู่ที่โรงเรียน บ้านหนองเม็กซึ่งเป็น โรงเรียนประชาบาลโรงเรียนประถม บ้านพักครูก็จะมีอยู่สองหลัง บ้านหลังของครูหมูนี่ชื่อว่าบ้านตาเดี่ยว มีนักศึกษาฝึกสอนพักอยู่8คน มันก็เป็นบ้านใต้ถุนชั้นสูง ไปอยู่ประจำ ก็จะ กินนอนอยู่ที่นั่น6 เดือน ก็ ฝึกสอนตอนคือจะสอนตอนเช้าตอนบ่ายก็ลงอาสาพัฒนาโรงเรียนขุดดินปลูก ผักปลูก ต้นไม้ดอกไม้อะไร แล้วก็จะมีงานจิปาถะ ทีนี้บ้านพักทั้งสองหลังนั้นก็จะอยู่ติดถนนของหมู่บ้าน ส่วนด้านหน้านั้นก็จะเป็นสถานีตำรวจซึ่งพื้นที่จะกว้างมาก ตัวสถานีก็จะอยู่ลึกลงไป ส่วนด้านข้างบ้าน พระครูกับหมู่บ้านก็จะห่างกันกับรั้วประมาณ2 เมตร บ้านครูหมูนี่ก็จะติดกับรั้วที่เป็นถนน เชื่อมระหว่างหมู่บ้าน เข้ามาในโรงเรียน ก็จะมี รั้วปิด ซึ่ง ถ้าคนกระโดดเก่งๆก็กระโดดข้ามเพราะมันเป็นรั้วแบบของสมัยนั้นจะเป็นรั้วเรียกอะไร รั้วคาวบอยอะไรที่เป็นไม้ตี ยาวๆไป2 แผ่นอะไรประมาณนั้น ปกติในพวก หนุ่มชาวบ้านนี่ก็จะมาแซว ผู้สาวเฮ็ดหยังประมาณนี้แหละ นะ เพราะว่า ตอนอยู่ปี2นั่นก็อายุประมาณเท่าไหร่ล่ะ16 17 18อะไรประมาณนี้แหละมันไม่น่าจะถึง18น่าจะ16 17ปี นะคะ บ้านครูหมูนี่ก็ไม่ใช่สาวเปรี้ยวอะไรกัน ส่วนมากก็จะเป็นธรรมดาไม่แต่งหน้าแต่งตาอะไรแบบ ธรรมดามากทั้ง8คนนี่ ไม่ได้มีใครที่สวยเลิศคือสวย นะคะเพื่อนๆอีกที่มาฝึกสอนด้วยกันก็สวยแต่ไม่ได้เป็นสาวเปรี้ยวที่พอที่หนุ่มๆจะมาแซวอะไรแต่พวกหนุ่มๆชาวบ้านนั้นเวลา คึกคะนองมาก็จะแซวเข้ามาอยู่เรื่อย ทีนี้ไม่รู้ว่าเขาไปดื่มอะไรกันมาตอนกลางดึกก็มา ข้ามเข้ามาใน รั้วบ้านพักครูแล้วก็เดินบันไดขึ้นมาถึง ประตูเรือนซึ่งเป็น ประตูแบบบานพับ 3-4 บานเนี่ยเป็น4บานเปิด แล้วก็จับประตูเรือนเขย่าเขย่าเขย่าผู้สาวผู้สาวเฮ็ดหยัง ฮักไอ้บอฮักไอ้บอเนี่ยสั่นประตูแล้วก็เป่าปากเปี้ยวเป้ากันอย่างคึกคะนอง พวกครูหมูก็อกสั่นขวัญแขวนกันอยู่ข้างในเพราะว่าก็มีแต่เด็กผู้หญิงเพราะว่าบ้านพระครูนี่จะเป็นผู้หญิงทั้งหมด ก็เป็นกันอยู่ 2-3 คืนก็จะมาในช่วงของ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็จะมาสั่น ประตูเรือน ซึ่งเป็นเรือนไม้ คมคมคามคาม อยู่ ครูหมูก็เลยเล่าให้พ่อจรูนฟังซึ่งเป็นอาจารย์นิเทศ ปรากฏว่าพ่อจรูนก็ จะจับ ไอ้หนุ่มเนี่ยแหละ ที่มาแซวลูกสาว <laughs> จะเรียกเพื่อนพ่อ ตอนดึกๆสักประมาณ 6 ทุ่มเนี่ย พ่อจรูนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายของบ้าน ฝึกสอนนายประสงค์ ก็จะปั่นจักรยานญี่ปุ่น ซ้อนกันหมูก็สงสัยว่าทำไมไม่ปั่นกันคนละคันแล้วมันก็ขึ้นเนินไกลมาก จากบ้านของ หมู่บ้านอีก 2-3 หมู่บ้านเนี่ยผ่านไป หมูก็จำไม่ได้แล้วบ้านของประสงค์เป็นบ้านอะไรฝึกสอน ก็ปั่นจักรยานมาบ้าน พักครูเนี่ย ครูหมูกับเพื่อนๆก็ต้องเปิดประตูรับพ่อเข้ามา นอนซุ่มอยู่ตรง นอนด้านใน บ้านเพื่อที่จะจับไอ้หนุ่มผู้บ่าวไทยบ้าน พ่อก็ มานอนสังเกตการพ่อเนี่ยเขาก็จะมีปืนด้วยสังเกตการอยู่เป็นอาทิตย์ เงียบไม่มีเสียงอะไรเลยเขาก็คงจะได้ยินหรือรู้ก็ไม่รู้เพราะว่าพอสัก 6 ทุ่มพ่อเขาก็จะ ปั่นจักรยาน บางทีก็สลับกันกับนายประสงค์จักรยาน โอ้หลายกิโลน่าจะ10 กว่ากิโล ปั่นมา แล้วทีนี้ก็ เงียบไป บางวันเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบเวลาอาบน้ำพวก สาวๆทั้งหลายก็จะพากันนุ่งกระโจมออกไปอาบโอ่งที่อยู่ตรงชาน ที่จริงมันก็จะมีเป็นฝา เป็นรั้วเหมือนบ้านโบราณจะเป็นรั้วที่ตีเป็นไม้กระดาน ติดกับตรงบันไดสาวๆก็จะพากันอาบที่ในบ้านเดิมทีมันเป็นตาลต้นตาลก็ตัดต้นตาลออกมันก็จะเหลือเป็นปล่อง ขนาดเท่ากับต้นตาล อยู่ปล่องนึงซึ่งมันอยู่ใกล้กับตรงที่อาบน้ำ ก็จะมีพวกหนุ่มๆมาคอย ส่องสาวๆอาบน้ำอยู่ข้างล่าง ตอนหลังพ่อจรูนก็ ให้คนเอาไม้ มาตีปิดเพราะเล่าให้เพื่อนฟังว่านอกจากจะมาสั่นประตูแล้วก็ มาส่องดูตรง ที่อาบน้ำด้วยกลัวว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะ ปีนขึ้นมาตรงช่องนี้ซึ่งมันเป็นส่วนด้านในของบ้านก็นับว่าอันตรายนะคะ นึกถึงว่า ไม่ได้แจ้งความตำรวจเลยเพราะว่าเราแค่ให้พ่อจรูนซึ่งเป็นอาจารย์นิเทศฟัง ก็เงียบกันไปในช่วงนั้นก็นับว่าเป็นสีสันของ สาวฝึกสอนมีผู้บ่าวมาแซวผู้บ่าวบ้านนอก ก็เล่าให้ฟัง เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ